สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กลับเรียนรู้คณิตศาสตร์ไปกับครูยุพินในช่อง Math KruYupin ค่ะ วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ม หก นะคะ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสาม ที่เพิ่งสอบไปนะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อสิบ ถึงข้อ สิบห้า ค่ะ เรามาดูข้อที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ พิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เหตุหนึ่ง วาดภาพภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพวาดโดยครูศิลปะ ข้อที่สองนะคะ เหตุที่สอง ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน แล้วก็ผลนะคะ มีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน ถ้าเขากำหนดให้ S แทนเซตของภาพวาดในโรงเรียน T แทนเซตของภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะ แล้วก็ P แทนเซตของภาพวาดสีน้ำมัน แผนภาพในข้อใดสอดคล้องกับเหตุ ที่กำหนดและสรุปได้ว่าผลสรุปข้างต้นไม่สมเหตุสมผล เรามาดูทีละ ข้อกันเลยนะคะ ดูที่เหตุนะ เขาบอกว่า ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพ วาดโดยครูศิลปะ เพราะฉะนั้นแปลว่านะคะ ถ้าเราจะเขียนแผนภาพตัว S ซึ่งเป็นภาพวาดในโรงเรียนจะต้องเล็กกว่าตัว T ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูจะต้องวาดได้เป็นแบบนี้นะคะ S แล้วก็ T ค่ะ S แล้วก็ T ลักษณะนี้ ดังนั้นเมื่อเราดูเหตุที่หนึ่งเราก็ไปเช็ค choice ได้เลยค่ะว่า choice ไหนที่ไม่ได้สอดคล้องตามนี้เราตัด choice ทิ้งไปนะคะ ก็จะมีข้อที่สอง มีข้อที่สี่ใช่ไหมคะ ที่ S ไม่ได้อยู่ใน T ต่อไปเรามาดูเหตุที่สองค่ะ ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน ภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะซึ่งก็คือตัว T ใช่ไหมคะ ตัว T เนี่ย จะต้อง เอ่อมีบางส่วนที่ไปทับกับตัว P ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ไปดูค่ะ ตัวไหนที่ไม่ได้ทับนะคะ ตัวข้อห้าใช่ไหมคะ ข้อห้าไม่ได้ทับ เพราะว่า เราต้องการให้ตัว T นะคะ ไปทับกับตัว P ตัวนี้ก็ไม่ทับกันเลย แล้วก็จะมีข้อหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาต้องการแค่บางภาพ แต่ตัวเนี้ยไปอยู่หมดเลยนะคะ ไปอยู่หมดเลย ตัว T ไปอยู่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นเหลือข้อเดียวค่ะ ก็คือคำตอบคือข้อสามนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครจะบอกว่าครูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลอย่างไรนะคะ เราก็มาดูค่ะ เขาสอดคล้องกับเหตุแหละ สอดคล้องกับเหตุเรียบร้อยเลย แต่คราวนี้เขาบอกว่ามีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพดูผลนะคะ มีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมัน เราก็จะพบว่าถ้าเขาเป็นสีน้ำมันเนี่ย ตัว S จะต้องมีส่วนที่ไปทับกับตัว P ใช่ไหมคะ แต่สำหรับภาพนี้เขาไม่ได้ทับนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่สมเหตุสมผลนะคะ คำตอบก็คือข้อสามนั่นเองค่ะ ข้อสิบสองนะคะ พิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้อ่ายังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะ มีอยู่สามข้อนะคะ ถามว่าผลสรุปใดบ้างสมเหตุสมผล เราดูข้อกอไก่นะคะ เหตุที่หนึ่ง ขนมที่ขายในโรงเรียนบางชนิด ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นเราถ้าเราจะวาดตรงนี้ครูก็จะวาดได้เป็นอันนี้ขนม นะคะ ขนมที่ขายในโรงเรียนนะคะ บางชนิดไม่มีน้ำตาล โอเค อันนี้น้ำตาล นะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า อ่าอันนี้โอเค ขนมที่ขายในโรงเรียนบางชนิดไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมถูกต้อง ทีนี้เขาบอกว่ามีขนม A ขายในโรงอาหาร ซึ่งขนม A นะคะ ที่ขายเนี่ย อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ อันนี้ขนม A ถ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปดูผล ขนม A ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ถ้าเป็นรูปนี้ ผลนี้จะสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ แต่ A อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้า A อยู่ตรงนี้แปลว่าขนม A ก็จะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ทำให้ผลเขาไม่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวนี้ไม่สมเหตุสมผล ข้อกอไก่ก็ผิดนะคะ ช้อยที่เราจะตัดได้ก็คือข้อหนึ่งกับข้อสี่เราตัดช้อยทิ้งไปเลย ข้อขอไข่ค่ะ เอ่อ เหตุนะคะ นักฟุตบอลทุกคนเป็นนักเรียน นักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียน ใส่กางเกงสีเหลือง อ่ะ ครูก็วาด นักเรียน นักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียน อันนี้นักฟุตบอลแล้วนะคะ ที่เป็นนักเรียน ใส่กางเกงสีเหลือง อันนี้กางเกงเหลือง อันนี้นักเรียนนะคะ นักฟุตบอล นักฟุตบอล ที่เป็นนักเรียน โอเค เก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลือง นะคะ เก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลือง เก่งเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือเก่งอาจจะอยู่ข้างในก็ได้ นะคะ เพราะว่าเก่งเป็นนักเรียนนะคะ เขาไม่ได้บอกเก่งเป็นนักฟุตบอลด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผลเก่งเป็นนักฟุตบอล ซึ่งก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ ถ้าเก่งอยู่ข้างนอก ถ้าเก่งอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ เก่งก็จะไม่ใช่เป็นนักฟุตบอล เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อขอไข่ก็ ไม่สมเหตุสมผลนะคะ อันนี้เราก็ไปดูช้อยไหนที่เราตัดทิ้งได้นะคะ ก็จะมีช้อยข้อสอง ช้อยข้อที่ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อคอควาย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปดู ข้อคอควายเลยนะคะ บางคนอาจจะอยากจะเช็คว่า เอ๊ะ คอควายทำไมเขาถึงสมเหตุสมผลนะคะ เดี๋ยวเราจะลองวาดรูปดูค่ะ ครูทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ครูคณิต ทุกคนแต่งงานแล้ว อันนี้แต่งงาน ครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้วมีอายุมากกว่า สามสิบ ครูที่แต่งงานแล้วก็คือวงใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาบอกว่ามีอายุมากกว่า สามสิบ ก็จะต้องมีอีกวงหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่อายุมากกว่า สามสิบ อันนี้นะคะ อันนี้มากกว่า สามสิบ ปีนะคะ มากกว่า สามสิบ ปี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลก็คือเขาบอกว่าครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่า สามสิบ ปี ก็จะเห็นว่าวงของครูคณิตศาสตร์ นะคะจะอยู่ในวงของ อายุมากกว่า สามสิบ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยสมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูข้อที่ สิบสาม กันต่อเลยนะคะ ข้อที่ สิบสาม บอกว่ากราฟแสดงความสัมพันธ์ R เป็นบริเวณที่แรงเงาดังนี้นะคะ เขาก็ให้บริเวณมานะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ R คือเซตในข้อใด สำหรับข้อนี้นะคะ เราก็จะมาดูที่แกน x แล้วก็แกน y ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เขามีเส้น ตัดอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นเส้นตรงก็คือ y เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้า y เท่ากับหนึ่ง บริเวณที่เราแรงเงาเห็นไหมคะ ที่เขาแรงเงามาเนี่ย มันจะเหนืออยู่เหนือเส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง แปลว่ามันจะต้องมากกว่านะคะ ถ้าเขาเป็นเส้นประแบบนี้แปลว่ามากกว่า y มา y มากกว่าหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นเส้นทึบแปลว่า y มากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นเราเจอแล้วค่ะว่าช้อยไหนที่เป็น y มากกว่าหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อสองกับข้อสี่ แสดงว่าช้อยที่หนึ่ง สาม และห้า เราตัดทิ้งได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้จริงๆแล้วเส้นนี้นะคะ เส้น ตัวนี้ก็คือ x เท่ากับสอง นะคะ แล้วเขาก็เป็นเส้นประก็คือไม่เอาสอง ก็จะเป็นมากกว่าสองนั่นเอง ซึ่งเราดูแล้วก็สอดคล้องกับข้อที่เราเลือกไว้นะคะ เราก็จะไปดู เส้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเส้น ตรงที่ตัด ผ่านตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้เขาจะตัดแกน y ที่จุด ศูนย์ห้า แล้วก็ตัดแกน x ที่จุด ห้าศูนย์ นะคะ ในการหาสมการเส้นตรงตรงนี้นะคะ เราก็สามารถหาได้โดยใช้สูตรนี้นะคะ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง นะคะ ซึ่ง m ก็คือความชันนะคะ m เนี่ยคือความชัน m หาได้จาก y หนึ่ง ลบ y สอง ส่วนด้วย x หนึ่ง ลบ x สอง นะคะ อ่า ซึ่งเราก็จะได้ว่า y หนึ่ง ก็คือครูเลือกใช้จุดบนนะคะ เลือกใช้จุดบน y หนึ่ง ก็คือห้า y สอง ก็คือศูนย์ คือจุดข้างล่างเป็น y สอง แล้วก็ x หนึ่ง ก็คือศูนย์ x สอง ก็คือห้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เป็นห้าส่วนลบห้า ความชันก็คือเท่าไหร่คะ ความชันก็คือลบหนึ่งนั่นเอง เราเอามาแทนเลยค่ะ ครูเลือกใช้จุดด้านล่างในการแทนนะคะ ก็จะได้เป็น y ลบศูนย์ เท่ากับ ลบหนึ่งคูณ x ลบห้า จะได้ y เท่ากับ ลบ x บวกห้า ได้สมการเป็น x บวก y เท่ากับห้านะคะ ถ้าเป็นสมการเส้นตรงคือ x บวก y เท่ากับห้า แต่ด้วยความที่บริเวณที่แรงเงามันอยู่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ลงมานะคะ ก็คือ อ่า เราจะ ได้ว่ามันจะน้อยกว่านะคะ จะได้ ตัว อสมการที่น้อยกว่า ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อสองนะคะ จริงๆแล้วในการหาสมการ เส้นตรงตัวนี้นะคะ มีได้หลายวิธีด้วยกัน แต่ครูเลือกที่จะใช้สูตรนี้ให้ดู เพราะว่าเป็นสูตรของสมการเส้นตรงที่นักเรียนใช้อยู่บ่อยๆนะคะ จริงๆก็มีอีกหลายวิธีนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูข้อที่ สิบสี่ เลยค่ะ ข้อที่ สิบสี่ นะคะ บอกว่ากำหนดให้ a เป็นจำนวนจริง และ f เป็นฟังก์ชัน โดยที่ f(x) เนี่ยเท่ากับ x บวก a ทั้งหมดกำลังสองลบ a ถ้า f ลบสองเท่ากับ f สี่ เมื่อ x เป็นจำนวนจริง แล้ว a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากโจทย์บอกว่า f ลบสองเท่ากับ f สี่ นะเราเริ่มจากตรงนี้เลย เราก็จะบอกว่า f ลบสองเนี่ยก็คือเอาลบสองไปแทนที่ x ของฟังก์ชัน f นะคะ ก็จะได้เป็น ลบสองบวก a ทั้งหมดกำลังสองลบ a ก็จะเท่ากับ f สี่ ก็เอาสี่ไปแทนใช่ไหมคะ สี่บวก a ทั้งหมดกำลังสองลบ a นะคะ ตรงนี้ a กับ a เขาเหมือนกันซะ ตรงนี้นะ ลบ a กับลบ a นะคะ ก็ตัดกันไปซะ ตัวนี้เรากระจายออกมานะคะ ก็จะได้เป็น เอ่อ สี่ลบ สี่ลบ สี่ a แล้วก็บวก a กำลังสอง เท่ากับ สิบหก บวก แปด a บวก a กำลังสองนะคะ a กำลังสองกับ a กำลังสอง ก็ตัดกันไปนะคะ เราก็จะเหลือ ครูก็จะได้ แปด a บวกกับ สี่ a นะคะ แล้วก็เอา สิบหก มาฝั่งนี้นะคะ สี่ลบสิบหก เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น สิบสอง a ตัวนี้ได้เป็นลบสิบสองนะคะ แปลว่า a ของครูก็คือลบสิบสองส่วนสิบสอง ก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะคะ a ได้เท่ากับ ลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ข้อที่สามนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย ข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ของคลิปนี้ ข้อที่สิบห้าบอกว่ากำหนดให้ I แทนเซตของจำนวนเต็ม และ A เนี่ยเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม และ สอดคล้องกับอสมการนี้นะคะ เขาถามหาผลรวมของสมาชิกทุกตัวในเซต A เราก็หยิบตัวอสมการตรงนี้นะคะมา แก้อสมการเลยนะคะ เราก็ดูว่าสามารถที่จะแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บได้ไหม ซึ่งเขาก็แยกได้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด คูณกับ x บวกสองนะคะ เวลาแก้อสมการกำลังสองนะคะ ขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องไปหาค่าวิกฤตนะคะ ค่าวิกฤต ก็คือ x เท่ากับลบสองกับเจ็ดส่วนสองนะเราเอาไปเขียนเส้นจำนวน เราก็จะเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะคะแล้วก็สตาร์ทเครื่องหมายบวกลบบวกแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะไปดูที่เครื่องหมายของอสมการนะคะอสมการเขาน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เราก็จะเลือกตอบในช่องที่เป็นค่าลบนะคะ แล้วก็ทึบๆอยู่ตรง หัวท้ายด้วยนะคะ โอเคตรงนี้คือช่วงคำตอบนะแต่โจทย์บอกว่า A เนี่ยเป็นเซตของ x ซึ่งเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นแปลว่า A ของครูก็คืออะไรบ้าง นะก็คือเซตของจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงนี้มีอะไรบ้าง ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามใช่ไหมคะเพราะว่าเจ็ดส่วนสองเขาก็คือ สามจุดห้า ทีนี้โจทย์ถามหาผลบวกนะคะ ผลบวก ของสมาชิกทุกตัวนะคะผลบวกใน A นะก็จะเท่ากับเราเอาจำนวนที่อยู่ในเซตมาบวกกันนะเราก็จะพบว่าลบสองกับสองลบหนึ่งกับหนึ่งบวกกันก็ได้ศูนย์ไปนะคะก็จะเหลือศูนย์บวกสามคำตอบก็คือสามนั่นเองค่ะสำหรับข้อนี้ เป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปเดี๋ยวครูจะมีคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูคงจะจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ